สวัสดีครับ วันนี้ปาล์มก็มีต้นโกสนสวยๆ ฟอร์มใหญ่ๆ ต้นใหญ่ๆ มีหลายช่อกัดสีสวยๆ มาฝากหลายกระถางเลยครับ แต่ละต้นคือความสูงไม่ต่ำกว่า หกสิบ เซนนะครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าอาลีครับผมอาลีต้นที่หนึ่งนะครับ มีทั้งหมด สาม ช่อทรงพุ่มใหญ่มากครับ ราคากระถางละ สองร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมต้นนี้อาลีต้นที่หนึ่งนะครับผมใหญ่มากสูงมากมีหลายช่อนะครับ ต้นนี้อาลีต้นที่สองนะผมความสูงไม่ต่ำกว่า หกสิบ เซนอย่างแน่นอนนะผมต้นนี้ความสูงประมาณ หกสิบห้า เซนติเมตรนะผมแล้วก็มีทั้งหมด สี่ ช่อใหญ่เลยนะครับ สองร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีนะครับผม ต่อไปครับผมอารีต้นที่สามนะครับ ต้นนี้มีสามช่อสูงมากนะครับผมประมาณ เจ็ดสิบ เซนติเมตรได้เลยนะผมในราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะผมต้นนี้อารีต้นที่สามนะครับ ต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าสรัญญานะผมความสูงนี่ประมาณ เจ็ดสิบ เซนอย่างแน่นอนนะผมต้นสูงต้นสวยมีสามช่อนะผมเป็นไม้ค่อนข้างหายากนะผมสำหรับสรัญญานะผมราคาก็ สองร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปครับผมนานๆจะได้มาหนึ่งครั้งนะครับ ต้นนี้มีชื่อว่าบางกอกน้อยนะผมความพิเศษของต้นนี้ก็คือกัดสีสวยงามมากกัดสีเข้มมากนะผมต้นนี้มีทั้งหมดสี่ช่อใหญ่ แบบนี้เลยนะผมค่อนข้างสูงนะครับ ความสูงประมาณ หกสิบ เซนติเมตรยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะผมบางกอกน้อยนะผมราคาก็ สองร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีนะผมต้นใหญ่ต้นสูงมีหลายช่อสีสวยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าบรอสตันนะผมนานๆจะได้มาหนึ่งครั้งนะผมและต้นนี้มีความพิเศษก็คือต้นสูงนะผมสูงประมาณ หกสิบ เซนติเมตรได้เลยนะนะครับผมปกติบอสตันความสูงจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนแต่ต้นนี้มีความพิเศษคือสูง หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรเลยนะผมราคาก็ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้บ่อทองนะผมสามช่อกัดสีเหลืองทองละมุนสวยงามบางใบนี้ก็กัดสีเหลืองทองเต็มใบแบบนี้เลยนะผมใบค่อนข้างใหญ่นะผมยอดเดินดีมีสามช่อฟอร์มสวยมากนะผมต้นนี้บ่อทองนะผมราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะผมต้นละ สองร้อยห้าสิบ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะผมสั่งซื้อก็ทักแชทเข้ามาได้เลยหรือโทรมาได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ